แล้วแล้วเอาไปไม่เอาเอาขึ้นไปไม่เอาเอาไปไม่เอามาเบื่อยี่ไหมไปไปเอา เฮ้ยเดี๋ยวมีเงินนะจำได้ อืมเฮ้ยซื้อปืนหน่อยดีกว่าเฮ้ยนายอะไรมาแล้วครับ เสียงนายแปลกๆฮะ มอไซค์มาขวาว่ามีไผเปิดเด้อ ของเทพ ของเทพทั้งนั้น โอ้โห โอ้โห ของเทพจำได้เลือกมาได้เลยครับ ลูกซองสไนร้อยนัด เอ็ม พี ไฟ ระเบิด เฮ้ยเดี๋ยว ปืนอะไรอ่ะพี่ก็ศูนย์เหรอ โอ้ ปืนดีเลยนี่นะถึงนี้เราไปใช้โอ้ยสัตว์คุณนึกว่าเลือกของดีดูตั้งนาน ก็มันมันมีแค่นี้ไง มันใช้ยังไงวะอ่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าต้องอย่างนี้ gameplay อาจจะแวบกูมาแล้วไอ้พวกงูยิงไม่โดนกูหรอก มันหลบจากไหนวะ มาแล้วเอาเอาระเบิดกูไปกินอะไรกวนๆนะ ไปแล้ว เอาละไปแล้ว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  เออว่าดีครับ ว้า มึงจะร้องทำไมวะ ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง โอ้โหโอ้โหสุดแล้วพี่เก้าศูนย์ easy peasy เกมจริง มา
Let's go, people.
ไปแล้วเว้ย เฮ้ยจะละ อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว นายสไน ฮะ โอ้เอาปืนเดิมไปแล้ว เอาระเบิดไปแดก ปัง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 ปิ้ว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  มาแล้วยิงมั่วๆยิงมั่วๆยิงมั่วๆนั่นแหละไปแล้วให้ชิบให้ชิบอะไรเนี่ย easy peasy อะไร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 มึงตายแน่อะอะไรของมันวะ อะไรวะ อะไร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 อ้าว บทลูกแยบเปลี่ยนก่อน อืมมึงนะมึงเฮ้ยใครอยู่นั่นวะ กูไงสัตว์ ปัก เพื่อนเวรกูจะฆ่ามันอยู่แล้ว เฮ้ยกูยังเพื่อนด้วยเลยเนี่ยขอโทษนะเพื่อนบ๊ายบาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกศูนย์ วางแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันวางระเบิดเลยนะ อะไรอะไรวางนะ งั้นถึงเวลาพระเอกออกโรง
Move it, move it.
ไปไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยตื่น
Bomb's ticking down.
ไปแล้วมันวางระเบิดแล้ว มันวางระเบิดแล้วอะไร มันวางระเบิดโอเคถึงเวลาพระเอกออกโรงเหมือนกันไปแล้ว ละถึงเวลาป้องกันอ๋อว่าอ่ะ นี่มันระเบิดแฟลช ฟิวอ้าว มาแล้วพระเอกออกลงปังโอ้โอ้ หืมอย่างมา สุดยอด สวยพี่สวยอู้ ปืนเท่ โอ้ยอยากได้มานานแล้วโอ้ยกกักไม่เอา อยากได้มานานแล้วโอ้ยโอ้เท่จริง มาแล้วมาแล้ว <coughs> อ่ะ กูสะดุดล้ม มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้โอเคโอเค อย่าโทษทีเอ้ยอะไรของมึงไปแล้ว โอเคเอาระเบิดนี่แหละโยนไปเลย เฮ้ยระเบิด อู้ตุ้มไม่โดน โอ้โหมันตากูหาย มามึงโยนมากูโยนกลับไม่กองเออ อ้า ดึกดิบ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  ยังไงของมึงวะแม่งโยนระเบิดใส่ตัวเองมึงเป็นควยอะไรสัตว์ เออ เอาละ สามสองหนึ่งไปเลย เร็วๆมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็วเพื่อนมาสนใจกันหน่อยปั๊บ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 เย่เลยโอ้ปืนไปอย่างเท่เลยปั๊บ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 ไอ้ยิงมันยิงมัน โอ้โหโอ้โหไปกู้ระเบิดแล้วไปกู้ระเบิดโอ้โหอย่างเท่ใส่เก็บเสียงด้วยเฮ้ยเดี๋ยว มึงนะมึงอ่ะฮะอ่ะ เอาคืนก็ได้ครับพ่อมึงตาย เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมระเบิดมันติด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 อยู่เดี๋ยวนะ เฮ้ยมึงหลับ ตื่นเดี๋ยวนี้ ปัง อะไรของมึงวะ